เลือก main นะคะในรายการนี้ที่มาดูวันนี้ค่ะ
โอมา พีทซิน
มาค่ะ พีทค่ะ
เอา
เย่เทาค่ะ
ใครคะปักใครคะ
น้องคนนั้นน่ะ
น้องคนนั้น
ที่ทำเขาอ่ะน่ารัก
ที่ทำเขาอ๋อ
เหยา จือห้าว
เออ
พร้อมแล้วเหรอเหยาจือห้าวหนูปักหมุดแล้ว น้องดิ้นตลอดเวลา
เออ
เท้าสวยมาก แขนขาเล็ก คอเล็กกว่ากูครึ่งนึง
เรียกเลือกเป็นใครวันเนี้ยพูดออกมา
โอมาซิน
เลือกแล้วเหรอ
เลือกแล้ว แล้วสำหรับน้องเล้งนะคะ
คนที่ได้ใจน้องเล้งไปมีชื่อว่า
อ่า
น้องคนจีนมีน้องดอนด้วย พี่นัทอ่านี่
อาพี่นัท
the best คือใคร
โอมา
the best อ๋อ
ขอชื่อเดียวกูขอชื่อเดียว
มา
ปกติเล่นนาตยาวันนี้จะเป็นเล่นแทงจะเล่นโอมา
วันนี้โอมากาเสะ
โอมากาเสะจะ
อะไรที่ดีที่สุดคือโอมาโอมากาเสะ
กูชอบ content creator สามารถเอา
ถูก
ทำได้เลย
ติดได้เลย
ได้ไหมคะพี่เคใช่ไหมโอมาเนาะ
ได้นะพี่เค
โอ
โอมา
ล่ะวันนี้ชอบใครเป็นพิเศษ
มา เหยาจือห้าวน้องคนนี้
อ๋อใครไม่มาโอมาค่ะสองกุมภาเจอกันช่วงเอเชียซีซั่น
เออ
โหวตได้ทางไหนคะโหวตได้
สอง แน่นอน
พันวีทีวีช่วงเวลา
นะ 16นาฬิกา50 นาทีอ่ะ
อ่า